สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ตกกับรัฐบาลประยุทธ์มีหน้าหงาย สภาไม่รักษาประโยชน์ชาติ อัปยศประชาธิปไตย เป็นธรรมเนียมเกือบทุกปี ที่บรรดาสื่อมวลชนที่ทำหน้าที่ติดตาม และรายงานความเคลื่อนไหวของนักการเมือง และข้าราชการคนสำคัญ ที่จะตั้งฉายาและสะท้อนผลงานการทำงานของแต่ละคนในหน่วยงานนั้น ทางรัฐบาล รัฐสภาเป็นต้น แต่ปีนี้สำหรับสภาไทยถูกระบุว่าไม่ทำหน้าที่รักษาผลประโยชน์ของชาติและประชาชน ถือว่าเป็นความอัปยศและน่าผิดหวังเป็นอย่างยิ่ง ทบทวนกันอีกครั้งโดยจะยกมาบางเรื่องบางตอน มาฉายภาพให้เห็นซ้ำทั้งสื่อมวลชนประจำรัฐสภา ที่ให้ฉายาสภาผู้แทนราษฎรว่าสภาอับปาง โดยเปรียบเสมือนเรือขนาดใหญ่ บรรทุกความรับผิดชอบชีวิตของประชาชน และงานบริหารราชการแผ่นดิน ด้วยวิธีการเห็นชอบร่างกฎหมายฉบับต่างๆ เพื่อให้หน่วยราชการได้มีอำนาจไปบำบัดทุกข์ บำรุงสุขราษฎร แต่พบว่าเรือสภาลำนี้ในรอบปี 2564 กลับประสบปัญหาสภาล่มอับปาง โดยเริ่มตั้งแต่ปลายสมัยประชุมสามัญของรัฐสภาสมัยแรก และหนักข้อขึ้นตลอดเดือนพฤศจิกายน และธันวาคม ตามปกติปัญหาสภาล่มไม่ใช่เรื่องปกติ แต่สภาชุดนี้กลับทำให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง จนกลายเป็นความซ้ำซาก และไม่คิดที่จะอุดรูรั่วของเรือ เพื่อป้องกันปัญหา ทั้งที่ความจริงสภาล่มคือเรื่องใหญ่ เพราะนั่นหมายถึงงานราชการต่างๆ ที่รอให้สภาผ่านหยุดชะงักลง ทำให้ประเทศสูญเสียโอกาส เพียงเพราะสสฝั่งรัฐบาลไม่ตระหนักถึงหน้าที่ของสส ประกอบกับตายใจว่าตนเองเป็นเสียงข้างมาก และพ้นจากภาวะเสียงปริ่มน้ำไปแล้ว จึงเข้าร่วมประชุมสภาน้อย นอกจากนี้ก็มีฉายาวุฒิสภา ผู้เฒ่าเฝ้ามรดกคสช.สมาชิกวุฒิสภาส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ถูกมองว่าก็ทำหน้าที่ปกป้อง เฝ้ารักษามรดกที่เป็นโครงสร้าง และกลไก สืบทอดอำนาจของคสช.อย่างเหนียวแน่น และที่น่าสนใจก็คือ มีการหยิบยกเป็นเหตุการณ์เด่นแห่งปี แผนกบฏการเมือง ล้มนายกรัฐมนตรีที่เกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนสิงหาคม ในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ฝ่ายค้านยื่นซักฟอก 6 รัฐมนตรี แต่ไฮไลท์กลับอยู่ที่นอกห้องประชุมเมื่อมีรายงานข่าวว่าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าสมัยนั้นยังเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินสายล็อบบี้สสฝ่ายรัฐบาลให้ลงมติไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ความลับนี้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนกลายเป็นข่าวใหญ่โต ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ลูกพรรคเดินเกมล็อบบี้สสในพรรคของตัวเองเพื่อโค่นล้มนายกรัฐมนตรีเหตุการณ์นี้นำมาสู่ความขัดแย้งอย่างรุนแรงระหว่างนายกกับร้อยเอกธรรมนัสนายกมองร้อยเอกธรรมนัสเป็นอากาศธาตุอีกทั้งหลังเหตุการณ์นั้นไม่นานมีประกาศในราชกิจจานุเบกษาปลดร้อยเอกธรรมนัสออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยจนถึงทุกวันนี้ความรู้สึก กินแหนงแคลงใจก็ยังคงอยู่ ขณะเดียวกันสิ่งที่เป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงคุณภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้ว่าด้อยกว่าหลายครั้งที่ผ่านมาโดยต้องมีการยกเลิกตำแหน่ง คนดีศรีสภาเป็นการถาวรแม้ว่าในรอบหลายปีนี้สื่อมวลชนประจำรัฐสภาจะไม่ได้มอบตำแหน่งดังกล่าวให้กับใครเนื่องจากยังมองไม่เห็นว่าใครมีความเหมาะสมเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติดังนั้นสื่อมวลชนประจำรัฐสภาจึงมีความเห็นร่วมกันว่าสมควรยกเลิกตำแหน่งนี้เป็นการถาวรจนกว่าในอนาคตจะมีสมาชิกรัฐสภาที่มีความประพฤติที่เหมาะสมกับตำแหน่งดังกล่าวต่อไป นั่นเป็นมุมมองของสื่อมวลชนประจำรัฐสภาที่ผ่านการระดมความเห็นของพวกเขาต่อการทำหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภาที่อ้างว่าเป็นผู้ทรงเกียรติตามระบอบประชาธิปไตยแต่หากพิจารณาจากผลที่ออกมาก็ต้องถือว่าไม่คุ้มค่าเพราะหากบอกว่าสมาชิกสภาทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลไม่ได้ทำหน้าที่โดยยึดถือประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นที่ตั้งถือว่าเป็นเรื่องอัปยศสิ้นดีทุกอย่างมีแต่เกมการเมืองเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองมันก็ยิ่งน่ารังเกียจ อย่างไรก็ดีเมื่อพิจารณาจากมุมมองของสื่อมวลชนดังกล่าวแล้วก็ไม่น่าจะแตกต่างไปจากความเห็นของชาวบ้านทั่วไปมากนักที่ได้เห็นพฤติกรรมและคำพูดของสสทั้งในลักษณะของการให้สัมภาษณ์และการอภิปรายในห้องประชุมสภาซึ่งต้องบอกตามตรงว่าหลายคนมีพฤติกรรมไม่ต่างจากกุยนั่นแหละเพราะหากเปรียบเทียบกับในยุคที่ผ่านมาหลายสมัยก็ต้องถือว่าเป็นยุคที่สสถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในทุกด้าน นอกจากนี้ยังมีการระบุถึงความเคลื่อนไหวในลักษณะเป็นกบฏเพื่อล้มนายกรัฐมนตรีจากรายงานข่าวที่ว่าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าที่ตอนนั้นเป็นทางรัฐมนตรีร่วมคณะรัฐบาลและเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐที่เป็นแกนนำในการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี แต่กลับมีรายงานความเคลื่อนไหวเพื่อให้มีการโหวตล้มจนนำมาซึ่งการปลดออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรในเวลาต่อมา เอาเป็นว่าสภาชุดนี้และสสในชุดปัจจุบันมีครบเครื่องทุกอย่างยกเว้นคุณภาพทำให้ภาพลักษณ์ของสภาซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติมีภาพในทางลบมากขึ้นเรื่อยๆและแน่นอนว่ายังต้องส่งผลในความหมายของประชาธิปไตยในภาพรวมอีกด้วยเพราะสภาย่อมเป็นตัวแทนของประชาชนขณะเดียวกันแม้ไม่อยากจะกล่าวถึงให้เป็นที่ระคายเคืองเนื่องจากคุณภาพของสสที่เป็นแบบนี้ก็ย่อมมาจากการสะท้อนผ่านการเลือกตั้งของชาวบ้านนั่นแหละงานเข้าอดีตหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนักร้องคนดังเคลื่อนไหวแล้วศรีสุวรรณร้องกกต.ฟันอุตมะอดีตหัวหน้าพลังประชารัฐรับรองประวัติเท็จให้ศิระลงเลือกตั้งโดยเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม ปี 2564 เมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้ยื่นคำร้องต่อกกต.ในทะเบียนพรรคการเมืองเอาผิดหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในขณะนั้นฐานเจตนาให้การรับรองนายศิระเจนจาคะผู้สมัครรับเลือกตั้งสสกทมเขต 9 อันเป็นเท็จ รวมทั้งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำกทม.ที่บกพร่องการปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจสอบคุณสมบัตินายศิระหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของนายศิระว่าไม่ได้มีมาตั้งแต่สมัครรับเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 ทั้งนี้เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่านายศิระเป็นบุคคลที่เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดของศาลแขวงปทุมวัน ว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยสุจริตตามประมวลกฎหมายอาญานั้นย่อมเป็นบุคคลที่ต้องห้ามมิให้สมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองการที่นายศิระเจนจาคะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐได้ชี้ให้เห็นว่านายทะเบียนของพรรค ย่อหย่อนต่อการตรวจสอบคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามที่ไม่เป็นไปตามข้อบังคับของพรรคพลังประชารัฐข้อที่ 52 วงเล็บ 3 และต่อมาการที่หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้การรับรองลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเขต 9 กทม.ได้ก่อนหน้านี้ตามมาตรา 56 ย่อมเป็นเท็จจึงอาจเป็นความผิดตามพรบ.ว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 มาตรา 120 มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง 5 ปี ส่วนผอ.เลือกตั้งกกต.ประจำกทม.นั้น เนื่องจากพรบ.ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 2561 มาตรา 46 วรรคแรกกำหนดว่า ให้เป็นหน้าที่ของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่จะต้องตรวจสอบการสมัครของผู้สมัครว่า ได้ส่งเอกสารและหลักฐานถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ และมาตรา 53 ของกฎหมายดังกล่าวยังระบุต่อไปอีกว่าก่อนประกาศผลการเลือกตั้ง หากผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งตรวจสอบแล้วเห็นว่าผู้สมัครผู้ใดไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ดังนั้นผอ.เลือกตั้งกทม.ซึ่งมีระยะเวลามากพอที่จะตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครให้ละเอียดรอบคอบได้ แต่ก็เพิกเฉยจนกระทั่งมีผู้ไปร้องเรียนจนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพิกถอนคุณสมบัติดังกล่าวผอ.เลือกตั้งกทม.ย่อมต้องมีส่วนรับผิดชอบในความบกพร่องดังกล่าวด้วย ด้วยเหตุดังกล่าวสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจึงนำความมาร้องเรียนเพื่อให้คณะกรรมการกกต.ในทะเบียนพรรคการเมืองไต่สวนสอบสวนและวินิจฉัยเอาผิดหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในขณะนั้นและผอ.เลือกตั้งกทม.ต่อไป ตามครรลองของกฎหมายนายศรีสุวรรณกล่าวขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชนและผู้จัดการออนไลน์ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัส